เลิกงานแล้วเข้าป่ามาหาเห็ดแป๊บทุกคน โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคน ดอกใหญ่เบ้อเร่อเท่อ นี่ทุกคนดูมาแอบอยู่ในป่าเนี่ย โอ้ตายตาย ดอกใหญ่มากทุกคน ก็พอมีให้เก็บนะทุกคน แต่ ตรงนี้มันยังไม่ใหญ่นะคะทุกคนเนี่ยอลามมากอลามอลัง ก็พอมีให้เก็บนะคะดอกมันเห็ดมันปูนะคะทุกคน อันนี้เห็ดผึ้งนะคะ แต่แก่แล้ว ก็พอมีให้เก็บนะคะทุกคน เนี่ย ก็เข้าไปดูนะคะทุกคนเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่เนี่ย พี่นามีดวางไว้ตรงนู้น เดี๋ยวตัดขาก่อน นี่ทุกคน ก็พอมีให้ได้เก็บนะคะทุกคน เดี๋ยว แปลมีดกัน ก็ เจอเห็ดมันปูด้วยเห็ดผึ้งด้วยแต่ไม่รู้มันแก่เปล่าเห็ดพี่นาดูก่อนเนาะ นี่ทุกคนดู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  ดอกใหญ่ค่ะ เราเลือกเก็บเอาเนาะ ถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวพี่นาถ่ายให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่นาจะเก็บนะคะทุกคน ก็พอได้กินอยู่นะคะทุกคน ก็พอได้กินอยู่ นี่ทุกคนนี่แอบอยู่นี่ นี่แอบอยู่ ดูทุกคน ดูทุกคน เยอะมาก พี่นาไม่ได้เอามีดมานะไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บนะทุกคนพี่นาแค่ว่าจะเดินดูมาดูบลูเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่นะเอ้ยลิงเบอร์รี่นะคะ ก็แต่ว่าเอาถุงมาด้วย <laughs> ก็เผื่อฟลุกแต่มันก็เจอจริงๆอ่ะ ก็ อย่างนี้แหละถ้าเข้าป่า มันต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับทุกทีแหละ พี่นาว่าเดินออกกำลังกายแล้วก็จะดูเพราะช่วงวันนี้พี่นาทำงานนะมันไม่มีเวลาเก็บ ผลไม้ป่าก็เลยว่าเดินมาดูหน่อยว่ามันมีไหมแล้วเดี๋ยว ว่าพอวันหยุดเราจะได้เก็บทีเดียวเลย ข้างทางค่ะทุกคนถ้าข้างทางอันนี้พี่นาเดินดูข้างทางทุกคนเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะเนี่ยเห็นไหมของพี่นาไม่ต้องเข้าป่าไกลนะทุกคน เนี่ยมันก็จะอยู่ข้างทางอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแหล่งที่พี่นาชอบเก็บทุกปีนะ มันอยู่ข้างถนนใกล้ๆเนี่ย มันก็ขึ้นให้แค่มันก็ขึ้นมาให้ทุกปีอ่ะ เก็บมาทีไรมันก็ขึ้น มันก็มาทุกปี แต่ว่าจะช้าจะเร็วแค่นั้นแหละ พี่นาก็มาดูทุกปี ก็เก็บพอได้กินอยู่นะทุกคน สวยงามจริงๆค่ะทุกคน มันมีดอกไม้หลายๆสีนะคะเนี่ย ดอกไม้เล็กดอกไม้น้อยมาให้เราดูเป็นดอกหญ้าป่านะคะ ทุกคน มันขึ้นเองนะคะ ทุกคนมันสวยอ่ะ ทุกคนพี่นายอยากให้เห็นนะว่าสวยมันงามมากเลยเนาะ สวยจริงๆอ่ะ คือมันเป็นดอกหญ้าทุกคนเห็นปะ มันปนเปกันแล้วมันหลากหลายสีมันขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปปลูกไปอะไรอ่ะ ทุกคนเห็น สวยงามมาก พี่นาก็เดินหาเห็ดนะคะ ทุกคนแต่ว่าอดใจไม่ได้อ่ะ มันก็เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้เลยทุกคน ธรรมชาติจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ย พี่นาก็ถ่ายให้ดูธรรมชาตินิดนะ พี่นาก็จะเดินหาเห็ดต่อ ก็พี่นาก็จะเดินเลาะหาเห็ดเรื่อยเปื่อยของพี่นานะคะ ทุกคน แต่พี่นาก็ให้ดูธรรมชาตินิดนึง วันนี้พี่นาเลิกงานไว ปกติจะเลิกงานช้ามาก วันนี้เลิกไวก็เลย วันนี้ฝนไม่ตกด้วย จริงๆแล้วฝนมันตกมา3 อาทิตย์แล้วทุกคนเนี่ย ถ้าดอกยุงมันขึ้นแล้วมันก็จะเป็น หน้า เขาเรียกอะไรฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนที่ให้ดูเนี่ยธรรมชาติสวยงามจริงๆนะคะทุกคน แล้วมันก็จะสวยงามอย่างเงี้ย ไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดยังไงสำหรับพี่นาพี่นาว่ามันสวยอ่ะพี่นาดูเนี่ยเห็นไหมทุกคนเอาถ่ายย้อนแสงมันมองไม่เห็นเนาะ เนี่ยมองเข้าไปแล้วมันจะสวยงามมากอ่ะ ธรรมชาติสวยๆนะคะ ทุกคน ไม่ต้องปลูกไม่ต้องสร้างนะคะ มันขึ้นมาเองธรรมชาติมันขึ้นมาแบบนี้ทุกปีนะคะ เนี่ยสีเหลืองสีม่วงสลับกันไปเหมือนเราทำสวนหย่อมอ่ะ แต่พี่นาก็เดินดูหาเห็ดไปเรื่อย ถามว่าเก็บได้เยอะไหมก็เก็บได้แล้ว จริงๆวันนี้ตั้งใจออกมาจะมาดูผลไม้ป่าให้เขานะคะ ข้างทางก็จะมีเห็ด ร้อยพ่อพันแม่ พี่นาก็รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่ง พี่นาจะเก็บกินเฉพาะที่ ในส่วนที่พี่นารู้จักแค่นั้นนะคะ ทุกคน เจอแล้ว พี่นาเจอแล้วเห็ดที่พี่นาต้องการ พี่นาแล้วเจอแล้วเห็ดที่พี่นาต้องการนะคะทุกคน พี่นาจะเข้าไปเอานะคะ ไปกันค่ะไปเข้าไปหาเอาเห็ดกัน เข้าได้ปะโอ้ย ทางนี้เข้าได้ปะ <laughs> น่าจะเข้าได้นะ แหวกป่าเข้าไปกัน โอ้ยแก่แล้ว แก่แล้วเสียดายอ่ะ เสียดายมาไม่ทันเนาะ ก็พอได้กินอยู่ ดอกเล็กดอกน้อย <laughs> ดอกใหญ่ เก็บกินไม่ได้เก็บขาย เอาที่พอกิน